คุณมึน มึน เฮ้ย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  นะ ถ้ามึนขอให้เป็นแต่ลุงก็พอแล้ว เช่น ลุงหงอกหน้ามึนอย่างเงี้ย <laughs> โอเคไหม มึนๆเนี่ยขอให้เป็นลุงคนเดียวก็พอ หน้ามึน ลุงหงอกหน้ามึนอย่างเงี้ย โอเคครับ รับแซบครับ คุณมึนแมวนะครับ ไว้ มีอาการหืด มันเป็นไงน้อหืด พอเข้าใจได้ครับผม มันหายใจยากลำบาก มันเข้ามันออกลำบากนะครับ มันเป็นหืดเฉพาะเวลาตื่นนอนจะมีเสลดออกมาเป็นกอบเป็นกำเลย อ๋อ หายใจเข้าหายใจออกลำบาก แต่ทั้งหมดก็หายใจเองนะ อย่าให้ถึงขั้นใช้เครื่องช่วยหายใจแล้วกันนะ เป็นอาการของโรคอะไร โอ้ย ลุงก็ไม่ทราบเลยเรื่องโรคเนี่ย ถ้าหากว่าเขาว่าคือโรคหืดโรคหอบนั่นนะ เขาว่าโรคหืดโรคหอบ <laughs> ของเรามีอาการหายใจเข้าออกลำบาก แล้วก็มีเสลดอยู่ที่คอหอยเนี่ย ใช่เปล่า แมนบอ ถ้าใช่ก็เอาไว้ ก็กำจัดมันเสียเอาไว้ทำไมล่ะ <laughs> ของไม่ดีเนี่ย นะ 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 <coughs> แกมก่อนครับ <coughs> ขยับลูกกระเลือก คือน้ำลายเล่นหน่อยสิครับ มีน้ำลายไหมครับ ถ้าไม่มีน้ำลายนะ ขยับแถวเนี้ย ใต้คางเนี่ย ทำนิ้วแบบเนี้ย ขยับอย่างเงี้ย เดี๋ยวน้ำลายมาเป็นกระบุง <laughs> กลืนเข้าไปเลย ไม่มีน้ำลายก็น้ำขวดครับ ดื่มไปก่อนเขาสองสามกึกนะ ไม่ได้พูดเล่นนะ ดื่มน้ำไปก่อนนะ แล้วก็หายใจทางจมูกเข้าตามเข้าไป แล้วก็กลั้น ก้ม กดหน้าท้อง มันเพื่ออะไร มันจะหายได้ไงหืดหอบ เฮ้ย เชื่อขนมแม่ยายกินกันแล้วกันนะ เชื่อเหลือเกินว่า ยืดตัว เงยหน้าขึ้นไปบนหลังคาบ้าน ส่ายหน้าซ้ายขวา นะ ก้มก้มเงยเงย ส่ายหน้าซ้ายขวาประมาณสักอย่าให้เกิน 5 วินาที ว่าแล้วก็ผายเลย ผายตัวแบบนี้นะ บิดตัวซ้ายมั่งขวามั่ง ติ้งตั้ง ติ้งตั้งไป ให้มันสบายเนื้อสบายตัว <coughs> ว่าแล้วก็ไอแป๊บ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  <coughs> หลุดหรือยัง เสลดหรือว่าเสมหะที่ว่าเนี่ย หลุดไป มาปึ๊ด <coughs> ขากถุย ขากถุย อย่างเงี้ย โอเคนะ ทำไปก็จะรู้ว่า เฮ้ย ต่อไปมันหายใจสบายได้ไง เสมหะมันก็หายไปแล้วจ้า ไม่เกิน 2 วัน 2 คืนนะครับ รับรองว่ามีผลแน่นอนนะครับ คุณมึนแมว ครับผม